เข้ามือวรุษ
พอยาเข้ามารุดมาที่ Sanrawat แหละครับเปิดโด่งทิ้งไปถึงโจโจ้ล้ำหน้าครับโจโจ้ โดนล้ำหน้าฮะไม่หน้าก็
บอลเปิดมาเป็นเจฟฟี่จอนครับโจโจ้ครับที่ล้ำหน้าครับ
ย้อนมาตั้งที่เอกชัย Sanrawat พักให้กับกสิดิตขึ้นมาอากบอลได้ซ้ายงัดต่อของทางกสิดิตเป็นโดนบล็อกได้ซะก่อน ทีนี้เมืองเลยจะสวนบ้างก็ยังสวนไม่ได้ครับทศวรรษถึงก่อน บอลซ้ายบรรชัย วางยามาก็โดนขกทิ้งเอาไปได้โดยขจรสั่ง อย่างปลายเท้าดื่มน้ำเนี่ย Sanrawat จะเปิด มาเสาแรกโดนเคลียร์มาแล้ว บอลกระชอกมาเป็น Sanrawat เก็บได้ Sanrawat ไหลที่ว่างให้กับเอกชัยฉบ เอกชัยเหลี่ยมนี้สู้ บอลด้านกลาง หาตัวขยับแล้วครับอมรพันธ์ โดนฉกได้โดน Sanrawat ฉกจากเท้าเอาฉกได้อย่างนี้ข้างหลังมาแล้วให้ไปที่เอกชัย ดึงจังหวะเปิดฉลับบล็อกหลุดมาถึงขจรศักดิ์ เคลียร์ทิ้งได้แล้วก็ตัวหนาก็ดูว่า Sanrawat ไม่กล้าให้กลัวจะล้ำเลยไม่ผ่านขจรศักดิ์ครับเมื่อไรจะสวนขึ้นบอกไปซ้ายที่หนีธนากรหนีเข้าไปมาแล้วเปิดมาให้กับโจโจ้โจแต่งไม่ไหลต่อครับแล้วสั้นมาลูกนี้ Sanrawat ก็ยิงไม่ได้โดนขวางแต่งได้ไหมซัดที่ซ้ายติดบล็อกจอมากสิดิตปามจะเข้าเหลี่ยมซ้ายที่ถนัดกสิดิตไหลมาให้กับฮาวิน่าเปิดไปชลิบล็อกครับโอ้โหไปเจษฎาที่บล็อกได้ ก็ยังไม่ได้ยิงกันทรูแบงค็อกทีนี้เมืองเลยจะสวนบ้างก็ยังสวนไม่ได้ติงมิก้า ปูมาใหม่วันชัยพลิก หนีได้แล้วลุยแล้วครับวันชัยมองเป้าแล้วเปิดฉลับมาไม่ถึงโจโจ้ Sanrawat เก็บแถวสอง เก็บตกตั้งกันใหม่ครับ ชยาธร ชัดซัดไกลเลยครับ
มีโอกาส
ไม่ดีเท่าไหร่โดนดักได้อ่ะครับดู Sanrawat ให้ฮาวิน่าสูงใหญ่กว่าเบียดแล้วตัดเข้าห้องบอลไม่ได้โดนบังบอลแถวสองจะได้ที่เชยธร ให้ Sanrawat ขึ้นมา โดนกดดันเร็วนะครับเชยธรบอล มาที่เชยธรใหม่ พุทธินัน มองไกลแล้วเปิดโด่ง มาฮาเวน่าโดนคำ <laughs> แล้วแถวสองเป็นทางก็จะให้มาเวน่าแล้วโอ้โห แต่ พลิกยากเลยครับเจอไล่เลเซบอลให้กับกสิดิต ทิ้งที่ว่าง ไม่กล้าเล่นครับทาง Sanrawat แต่คนเล่นได้ฮาเวน่าน้ำหนักทันนะครับฮาเวน่าเจอกับ เปิดยาวขึ้นหน้า ขนาดยังพักไม่ได้ดูบอลแดนกลาง Sanrawat เก็บได้มีกสิดิตแต่ย้อนขวาทางขวาหาไม่เจอครับมาแล้วครับโจโจ้เชื่อมคืนก็ร้อนไกลไปโดน ข้ามมาหาพุทธิพงศ์แต่บอลโดนดักได้ อาจจะขยับตำแหน่งยืนอาเขาจังหวะนี้ของสรวัตรก็เจอ เจษดาบังขึ้นได้ เป้าขยับหนีสองคนเลยครับทั้งไม้ทั้งโจโจ้ไปรอโขกอย่างเดียวสรวัตรขึ้นมา ที่วันชัย เจอ เจษดามาบังทางย้อน สรวัตร สั้นๆกับกสิดิต เปิดแล้วครับเปิดไปทางเสาสองโจโจ้ของฮาเวน่าเลยครับโอ้โหที่เสาแรกเนี่ยโจโจ้เป็นตัวคอยกดดัน 1-0 ทรูแบงค็อกขึ้น
บอลเคาะกันบริเวณริมเส้นครับ ให้ไปกสิดิตจังหวะนี้เนี่ยพลิกได้นะครับ เปิดไปเลยโจโจ้ขึ้นในโหม่งเช็ดด้วยนะครับบอลในโดนหัวของโจโจ้ก่อนครับ โหม่งเช็ดไปเสาสองแล้วก็เป็นไม้ไฮเวน่าที่โหม่งจบเด็ดขาดครับลูกนี้ ประตูแรกของเกมมาแล้วครับ
เชลทอน สรวัตรข้ามมาไม่ถึงฮาเวน่าครับโดนดักได้แล้วว่าจังหวะสองธนากรปั๊มมาทางของกสิดิตมองไกลเลยครับ เชลทอน ยาวไปแล้วแต่แก้ไขได้ครับชิงกันใหม่ ทางขวาเอกชัยบ้าง เอกชัย เล่นกับเชลทอนย้อนที่สรวัตร ทศวัตร วางยาวแล้วครับหน้ามี3คนสรวัตรบอกมันไม่เป็นใจแต่โอ้โหณัฐพร ออกมาอย่างนี้ก็นิ่มๆเลยครับโอ้โหณัฐพรอยู่ดีไม่ว่าดีว่า 2-0 โดยสรวัตรครับ
โอ้ออกมาลูกนี้ต้องบอกว่า บอลเนี่ยครับ
คือ
บอลเนี่ยขึ้นมา3คนนะครับของทูแบงค็อก
ได้ลงมือนะครับบอลลงพื้นมาสกุลถอยหลังด้วย
เนี่ยบอลวางยาของทศวรรษนะครับบอลมาสกูถอยแล้วดูออกมาไกลมากแต่ว่ากระโดดเล่นบอลจังหวะนี้มันไม่โดนบอลเลยนะฮะ จะเตะหรือจะยังไง ก็ทำไม่ถูกสุดท้ายก็เลยโดนสรวัตรเก็บกินเลยครับ
คือถ้าณัฐพรอยู่ที่กรอบเนี่ยสรวัตรไม่ยิงง่ายอย่างนี้ได้นะครับ
ครับ อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมที่คอยกดดันอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าพอไม่ได้อย่างนี้ก็สรวัตรก็นี่เลยครับน้ำหนักนิ่มๆเข้าไปเป็น
โอ้
2-0 ครับ
ไอ้ ฟาบริซิโอเจอสรวัตร เอาลงพื้นได้ครับมีสรวัตรตามคุมอยู่ เปิด มาที่เฉียดยังเก็บได้แถว2ของทางเมืองเลยเติมใหม่เติมไม่แม่นพอเจษฎาแล้วบอกกระชอบมาทางของฮาเวน่าสรวัตรคืนเท่าไหร่ไปที่สิริคืนมาให้สรวัตรไม่แล้วถลำหมด ขวางมา ให้สรวัตร โจโจ้เข้าลายอยู่รออยู่แล้วโอ้โหถ้าไม่โดน บอลลุ้นมาถึงสรรวัชญ์เพื่อนถลำแล้วครับเลือกตัว2ให้เขาลายก่อนมีตัว2มากสิริมากสิริทะลุมาอย่างนี้มาดูว่าจะเอาประตูที่3ได้หรือไม่เปิดไปหาฮาเวน่าทักให้กับโจโจ้ก็ติดบล็อกสรวัตร เอาลงพื้นหลอกขจรศักดิ์แต่ว่ามันเหลี่ยมขจรศักดิ์ดักบอลได้ ครับดูเล่นเชิงกัน อมรพันธ์มาเชื่อมช่วย ขจรศักดิ์เคลื่อนอมรพันธ์โดนบีบนะครับ บอกว่าไม่ไล่แล้ว ขวางมาสรวัตร เจอพุทธิพงษ์ไล่แต่พุทธิพงษ์ฝา
จังหวะเบียดไม่ดียังเก็บได้ที่เอกชัยครับ เล่นกับสรรวัชญ์ ผ่านขวางเข้าไปเนี่ย
กสิดิต วางยาวมาสรวัตรเอาลงพื้นให้วันชัยยกหลอกยกได้แล้ว ดึงจังหวะกระชากถึงหลังแล้วเปิดขาอ่อนๆถึงโจโจ้หลอกให้ สรวัตรเปิดยาวมา โด่งมาโจโจ้ตั้งไม่เสยต่อซัดเลยครับโอ้โหเข้าซ้ายเดี๋ยวนี้ของทางกสิดิตทางของสรวัตรดึงจังหวะ เจอกับอมรพันธ์นะครับกระชากหนี แล้วโดนผลักแล้วครับ อมรพันธ์ไปใช้แขนกดที่หลังลูกฟรีคิกของทรูแบงค็อก
มีบ่นด้วยนะฮะ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าทรูแบงค็อกทำได้ครับ
ได้2ประตูนะครับในครึ่งแรกครับจากการยิงของไม้แฮฟนานาที19นะครับ Sanrawat เด่นมิตรนาที32ครับเจ้าบ้านมาตีไข่แตกนาทีที่89ครับจากวิทยาธนวัฒน์ชละสันตินะครับจบเกมครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบุกชนะเมืองเลยยูไนเต็ด2-1ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับ